ไป let's go ได้กับข้าวแล้วเราก็ไป ได้กับข้าวแล้วเราก็ออกเดินทางค่ะกลับบ้าน เราก็จะไปกลับรถตรงข้างหน้านู่นนะทุกคน ไปกลับรถตรงข้างหน้าค่ะ ยาวไปยาวไป พ่อใหญ่ข่อยหิวข้าวแล้วบ่ มาซื้อน้ำมันค่ะ อากาศหนาว เราก็เอารถใหญ่มา แอร์แทบจะไม่ต้องได้เปิดเลยนะคะ แอร์นี่บ่เปิดได้พี่น้องมันหนาว โอ้โอ้ ใช้กล้องอันนะ ขาตั้งกล้องหน้ารถมันก็สิสั่นๆแน่เด้อพี่น้องเด้อ สั่นๆแน่เด้อ เอาไปไปไป โอ้ย แดดแยงตาข่อยอีกแล้ว เออ แดดแยงตา เนี่ยเป็นทางไปนี่ก็จะไปเข้าตลาดนะ แต่เราก็จะไม่เข้าตลาดหรอก เราก็จะกลับรถตรงข้างหน้านั่นแหละ กลับรถข้างหน้า เพราะว่าได้แนวกินแล้ว เอ้า แนมบ่เห็นร้านนี้ คอหมูย่าง โอ้ย ได้หมูปิ้งแล้วแหม ได้หมูปิ้งแล้ว โอ้ย เสียดายเด้ บ่ได้อันคอหมูย่าง หมูกินหมูแหม <laughs> หมูกินหมูค่ะ แต่ตอนนี้ไม่หมูเท่าไหร่แล้วแหละ เราก็ลดอาหารเย็นลง เนาะ เฮาก็สิบ่กินหลาย กินข้าวเย็นแล้วก็กินก่อน 6 โมงเย็น หรือมีไข่ต้มมีกล้วยเราก็กินแล้วก็แล้วพี่น้อง เออ กินส่ำนั้นก็แล้ว บ่ต้องกินข้าวให้มันเต็มท้อง แบบว่า กินแล้วเฮาไปนอนมันบ่ได้ย่อยเนาะ ไปนอนไปนั่งหยิบผ้ามันแบบว่ามันก็ไปกองอยู่พุงหมดนั่นแหละ เออ มันไปกองอยู่พุงหมด แล้วก็จะกลับรถตรงนี้นะคะ กลับรถกลับบ้าน โอ้ย คุณตา คุณตาบ่ได้แนวกิน เราก็ต้องซื้อลาบไปให้คุณตาอีกนะเนี่ย นี่ก็จะเป็นที่กลับรถค่ะทุกคน เออ กลับรถก่อนนะคะ ตืด กล้องก็จะวืดๆ หน่อยนะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นที่กลับรถค่ะ ก็จะวืดๆ วาดๆ หน่อยนะคะทุกคน อ้าว ขากลับกะเบิ่งวิวข้างทางคือเก่า ฟังคนขี้โม้ขี้ฝอย ได้ไป พี่น้องได้เบิ่งอันบอสบิ๊กบ่ ไปเล่นอยู่อัน เมื่อคืนนี้อยู่บางพลี ตลาดรวยทรัพย์บางพลี อุ้ย คนพี่น้องเอ้ย สะออน แล้วก็อินเลิฟกับอันบิ๊กเบสเนาะ บอสผู้หญิงนั่นนะ คุณเด้ <laughs> บอสผู้หญิงนั่นนะพี่น้อง ใกล้แล้ว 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 เขาก็จีบกันนั่นล่ะเนาะ จริงอยู่ ตอนนี้เขาใช้คำว่าเพื่อน ใช้คำว่าเพื่อนนะคะ ไม่น่าเกลียด ตอนนี้ก็เพื่อนกันนั่นแหละ แต่ว่าการแสดงออกนะมันบ่แม่น พี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นเพื่อน <laughs> อิจฉาแหม FC ก็มีความสุขนะคะ ก็ถ้าเป็นความจริงได้ก็ดีแบบมากๆ เลย FC ก็จะใจฟูนะคะ FC ก็สิใจฟูเด้เนาะ เอาหมู่เจ้าฟ้าวก็ออกก่อนข่อยโลดเด้อ เออ ไปโลด ไปโลด กล้องข่อยมันสั่น แต่ข่อยขับเร็วนั่นน่ะ พ่อใหญ่ เออ ฟ้าวก็ไปโลดพุ้น ฟ้าวหลาย ไปเลยจ้ะ เจ้าฟ้าวเจ้าก็ไปเลย ข่อยจะขับอันช้าๆ นี่แหละ ขับช้าๆ พี่น้อง เพราะว่าอันกล้องมันสั่นเนาะ you know เออ นั่นล่ะ โอ้ย เบิ่งอยู่ตลาดกินซ่ากะ อุ้ย ฟินหลาย บัดเมื่อคืนนี่เพิ่นร้องเพลงอันนั้นแหม <coughs> ตี 5 ไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก กระซิกกระซิก น่ารักน่าตี เพิ่นกะหยิกเด้บัดนี้ เพิ่นกะหยิกผู้ใหญ่บ้านเด้บัดนี้ หยิกพร้อมตีพร้อมพี่น้องเอ้ย ที่มันข่อยฟินแฮง ฟินหลาย <laughs> โอ้ อินนำเขาเจ้า อินนำเขาเจ้าแหม โอ้ยเนาะ ผู้สาวผู้บ่าวฮักกันพุ้นเด้ เออ อดีตไม่สำคัญค่ะ ปัจจุบันสำคัญกว่านะคะ อดีตสิอิหยังกะซ่างหัวมันเถาะ กะอดีตซั่วๆ หั่นเนาะ อดีตที่ไม่ดีไม่ต้องไปจดจำ จำปัจจุบันที่มีแต่แนวดีๆ นะคะ ทุกคน <laughs> โอ้ เอ้ย ข่อยฟินแฮงดี ตื่นมาตี 4 เสียดายจัง แม่ เสียดายจัง แล้วเพิ่นฮ้องเพลงเนาะ บอสผู้หญิงเพิ่นฮ้องเพลง โอ้ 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 ตกหลุม ตกหลุม ตกหลุมรักเบสบิ๊กนะคะ เอา ใกล้สิฮอดอันบ้านด่านอีกแล้วเนี่ย ใกล้สิฮอดเข้าบ้านด่านอีกแล้ว ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ข้อยเม้ามอยส่ำนี้ล่ะ เม้ามอยแค่นี้นะคะ พอหอมปากหอมคอ อย่าหอมปากก็หอมตะคอก็พอเนาะ ฝากชมคลิปด้วย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ติดตามมันกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปพี่บ้าพี่บอแม่ใหญ่สมเฮ็ดให้เบิ่ง กะเบิ่งโลดเด้อ เบิ่งแล้วกะกดไลค์ให้กันแน่ กดไลค์กดถูกใจนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า พี่น้องเอฟซีทุกคน เดี๋ยวข่อยแซงแม่ใหญ่อันนี้ก่อนแล้วครับจ้า ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณค่ะที่มาชมคลิปเด้อ หรือจะเอาให้พอ 8 นาทีโลด เอาให้พอ 8 นาทีไปโลด สั้นเนาะ เว้าเรื่องผู้ใหญ่บ้านอีกก่อน ไปเล่นหม่องใดกะคน โอ้ย คนจะแม่นหลายแฮง ขนาดบัตร 260 เด้ สองวงเนาะ ใจเกินร้อย ใจเกินร้อยแล้วก็โตเกียว ผู้จัดก็คืออันผู้จัดอีหยังก็ล่ะ พระประแดง พระประแดงโปรโมชั่นติ จะแม่นลาวได้เงินคัก จ้างสองวงนี่ ประชันกัน วงพี่วงน้องเนาะพี่น้องเนาะ วงอ้ายกะใหญ่ วงน้องกะใหญ่คือกัน โอ้ย สิแม่นมีแต่วงใหญ่ๆ อันวงผู้น้องนี่เพิ่นกะบ่ทันได้อันน่ะ เข้าที่เข้าทางปานใดดอก ตั้งเวทีเขาเจ้าก็ว่าตั้งช้า ตั้งช้าเพราะหยัง เพราะบ่ทันได้ลงโต อีหยังกะกึกๆ กักๆ แต่ว่าก็ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะเนาะ ช้าแน่ก็ถ่าเนาะ ช้าแน่ก็ถ่าซั่นล่ะเนาะ อย่าว่ากันเถาะ น้องใหม่เพิ่งเกิด เพิ่งเกิดทันพอปีอยู่วงใหญ่โตเกียว เอาเข้าหมู่บ้านแล้ว เดี๋ยวข่อยไปซื้อลาบให้พ่อใหญ่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณที่ชมคลิปเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งดำแจ้งเตือนด้วยนะคะ นี่เข้าหมู่บ้านบ้านด่านแล้ว ข่อยก็สิฟ้าวไปซื้อลาบให้พ่อใหญ่ก่อน ไปละจ้า ปูนปูน